รับซื้อเหรียญสิบ บาท กาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญละ ห้าพัน บาท ข้อมูลเป็นแบบไหนเข้าไปรับชมรับฟังในคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษก สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ข้อมูลเป็นแบบไหนใช่ไหมครับ เอฟ ซี ครับ ปกตินะครับเหรียญสิบ บาทที่อ่า เอฟ ซี เห็นเนี่ยนะครับในกาญจนาเนี่ยจะมีสองสีเนาะนะครับจะมีสองไส้นะครับคือไส้ในนะครับจะเป็นไส้ทองเหลือง ด้านนอกจะเป็นขอบนะครับขอบนอกนี่จะเป็นนิกเกิลเนาะนะครับจะเป็นเนื้อนิกเกิลคือพูดง่ายๆคือปกติเหรียญทั่วไปนี่จะมีสองเนื้อนะครับสองสีแบบนี้แหละนะครับแต่นะครับเหรียญที่ผมจะรับซื้อในราคา ห้าพัน บาทนั้นนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยว เอฟ ซี ดูภาพนิ่งเลยนะครับนี่ครับนี่คือเหรียญสิบ บาทนะครับ เอฟ ซี สิบ บาทนะครับสิบ บาทนิกเกิลสีเดียวครับ ของเหรียญกาญจนาภิเษกครับ เอฟ ซี มีจริงครับ เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญจริงนะครับที่ผมเคยได้มานะครับปัจจุบันก็ได้ส่งต่อให้กับนักสะสมไปแล้วนะครับเหลือแต่ภาพถ่ายนี่แหละนะครับถ้า เอฟ ซี เจอก็นะครับส่งมาขายให้กับช่องบรบือรักเหรียญได้เลยนะครับยินดีรับซื้อครับถ้าสภาพสวยๆครับผมนะครับให้มากกว่า ห้าพัน บาทครับ เอฟ ซี ขอแค่มีจริงครับ เอฟ ซี ครับโดยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับผม เอฟ ซี ก็เอาโทรศัพท์มือถือมาสแกนนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพมานะครับ เอฟ ซี ครับก็นะครับถ้า เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังโดยเฉพาะ เอฟ ซี ใหม่ถ้าไม่เข้าใจนะครับก็นะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราก็นะครับ มาคุยกันเดี๋ยวผมก็จะตอบนะครับคำถามหรือข้อสงสัยให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับหรือของสะสมต่างๆนะครับที่อยากส่งมาขายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันอีกครั้งใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ